มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศบครายงานสถานการณ์วันนี้นะคะ วันนี้ 18 เมษายน 2564 ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด -19 หรือว่าศบค รายงานยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 วันนี้ทะลุหลักพันติดต่อกันเป็นวันที่ 4 ประเทศไทยนะคะ พบจำนวนผู้ติดรายใหม่เพิ่มขึ้น 1,767 ราย ทำให้มียอดผู้ติดยืนยันสะสมแล้ว 42,352 รายนะคะ สำหรับผู้ติดรายใหม่นั้นสามารถแบ่งออกเป็นติดในประเทศทั้งหมดนะคะ 1,765 ราย ติดจากต่างประเทศ 2 รายค่ะ รักษาหายเพิ่มขึ้น 113 ราย กลับบ้านแล้ว 28,683 ราย อยู่ระหว่างรักษา 13,569 ราย แบ่งเป็นในโรงพยาบาลนะคะ 12,998 ราย แล้วก็โรงพยาบาลสนาม 571 รายค่ะ อาการหนัก 128 รายนะคะ ใส่ท่อช่วยหายใจ 28 รายค่ะ ผู้ติด 1,767 รายใหม่แบ่งเป็นดังนี้นะคะ ผู้ติดรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและก็ระบบบริการ 1,477 รายค่ะ ค้นหาผู้ติดเชิงรุกในชุมชน 288 ราย ผู้เดินทางมาจากต่างประเทศและก็เข้าการกักตัว 2 รายนะคะ ทั้งนี้ขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกันเพื่อลดการแพร่กระจายของโควิด -19 นะคะ ขอขอบคุณศูนย์ข้อมูลโควิด -19 และขอขอบคุณสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ